เช้าวันทำงานนะคะวันนี้ <laughs> หนาว <laughs> หนาวแล้วหนาวแล้ว ขี่รถไปทำงาน <laughs> ถนนลื่นนิดหน่อยนะคะเนี่ยถนนลื่นนิดหน่อยเพราะเป็นน้ำแข็ง หิมะขาวก็ยังดีนะคะปีนี้เสียงคุณย่าจะแหบๆหน่อยนะเพราะว่า <coughs> เป็นหวัดนิดหน่อย เพราะปีนี้ น่าจะมีหิมะ ตอนคริสต์มาส ทางสวีเดนเนี่ยเขาฉลองคริสต์มาสวันที่ 24 นะคะ 24 ธันวาเขาก็จะฉลองคริสต์มาสแล้วค่ะ ก็ คงจะได้มีหิมะขาวๆ ในวันฉลองคริสต์มาสนะคะ คุณปู่กับคุณย่าก็ไม่มีอะไรอ่ะฉลองไม่ได้ฉลองไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้ อะไรเป็นพิเศษ <laughs> คุณปู่เขาก็จะคิดว่า น่าจะมีอาหารอะไรคริสต์มาส อาหารคริสต์มาสเขาก็จะมีแบบว่า อะไรอ่ะ แฮม หมูแฮมหมูก้อนใหญ่ๆเนาะ หมูแฮมแล้วก็ จะมีฮอทดอกอันเล็กๆก็จะมี ปลาอะไรอ่ะ ปลาเขาเรียกปลาซีลหรือปลา หมักอ่ะปลาเหมือนกับปลาร้าบ้านเราอ่ะ <laughs> แต่เขาหมักใส่กับครีมใส่กับอะไรเนาะ ถนนลื่นค่ะ ถนนลื่นถนนลื่น ขับระวังระวังนะคะ คุณย่าเข้างาน9 โมงเลิก5 โมงวันนี้ <coughs> นั่นแหละก็จะมีอาหารอู้ อ้วนมากเลยช่วงนี้ <laughs> กินเยอะ กินเยอะแล้วกินอาหารแบบ มีครีมมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอ้วนคุณย่าก็เลยหน้าบาน หน้าบานเป็นจานเชิงเลยนะคะเนี่ย <laughs> เอ้ย50แล้ว50กว่าแล้ว51แล้ว <coughs> น้ำหนัก51ชั่งเมื่อวานเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ต้องลดแล้วค่ะ อย่างมากก็แค่ให้แค่48 48นี่กำลังโอเคอยู่ หน้าบานแล้วหน้าบานใหญ่เลย ทำงานนะคะ วันนี้ทำงานวันสุดท้ายแล้วก็ได้อยู่บ้าน อยู่บ้านนานเลยนะอยู่บ้าน2 อาทิตย์กว่า เริ่มทำงานอีกทีนู่นวันที่10วันที่11อ่ะ11มกราน่ะเอ้าทำไมหยุดนานจังไม่เข้าใจ เด็กน้อยอะค่ะเด็กเด็กน้อยสงสัยเด็กเขาหยุด อยู่บ้านกับผู้ปกครองเพราะว่าบางคน ผู้ปกครองบางคนเขาก็จะ หยุดsemester ไอ เดือนนี้ค่ะเดือนธันวาเนี่ยค่ะ ก็เลย เด็กก็จะอยู่บ้าน กับพ่อแม่เนาะ นี้ โรงเรียนอนุบาลก็จะไม่ค่อยมีเด็กอะค่ะ จะไม่ค่อยมีเด็ก <coughs> ก็เลย บางโรงเรียนเขาก็จะรวมตัวกันคือเขาไม่เปิดทั้งหมดทุกโรงเรียนนะคะ ก็จะรวมตัวกัน2-3โรงเรียน2-3โรงเรียนนี้คือ รวมเป็นโรงเรียนเดียวอะไรเงี้ยเหมือนกับตอนหน้าร้อนนะคะหน้าร้อนเขาก็จะหยุด summer เหมือนกัน เหมือนกัน ก็งานก็เลยไม่ค่อยเยอะ คงจะได้อยู่บ้านนะคะคุณย่าก็ต้องได้อยู่บ้าน เบื่อนะคะน่าเบื่ออยู่บ้านไม่ได้มีอะไรทำไม่เหมือนหน้าร้อนหน้าร้อนอยู่บ้านสนุกสนานปลูกผักปลูกอะไร มีกิจกรรม <coughs> ทำเยอะแต่หน้าหนาวมันเลือกไม่ได้ ไม่มีรถเลยอ่ะ วันนี้ไม่มีรถเลยย่ามาทำงานสายวันนี้ รถไม่มีเหมือนตอนเช้าตอนเช้ารถจะเยอะคนเขาไปทำงานกันเนาะ ตอน สายๆนี่เขาก็ ไม่มีใครเดินทางละ อะไรก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง โควิดก็โอ้ข่าวก็ออกมาเยอะแยะ คนที่จองตั๋วไปเมืองไทยตอนแรกก็บอกว่าอะไรอ่ะ ตอนแรกก็บอกว่าปิด เปิดประเทศแล้วก็อะไรอ่ะแล้วทีนี้ก็ กักตัวแค่วันเดียวคนที่ฉีดวัคซีนอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วผลสุดท้ายก็ ตอนนี้ก็มา ล็อกดาวน์อีกแล้วต้อง กฎเกณฑ์อะไรหลายอย่างหลายอันแบบว่า บางคนซื้อตั๋วแล้วจะไปเมืองไทยแล้วทีนี้ก็ บางคนมีเวลาพักแค่ไม่กี่วันใช่ไหมคะเราซื้อตั๋ว อยากจะไปฉลองคริสต์มาสที่เมืองไทย แล้วก็ <coughs> มาเจอปัญหาตรงเนี้ยก็คือต้องให้กักตัวอีกเพิ่มเป็นกี่วันอ่ะ10วัน14วันประมาณเนี้ยค่ะ สุดท้ายก็คือฉลองก็ไม่ได้ฉลองแล้ว <laughs> วางแผนเอาไว้ก็คือไม่ได้แล้ว ฉลองก็ไม่ได้ฉลองแล้วทีนี้ก็เวลาก็หมดแล้วก็คือเหมือนกับว่าไปซื้อตั๋วไปกักตัวเฉยๆแล้วก็บินกลับเมืองบินกลับต่างประเทศอะไรเงี้ย โอ้ ตาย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  มันน่าจะอยู่กัน มันน่าจะแบบว่า หัดอยู่กับ ทำตัวคือปรับสภาพให้อยู่กับ โลกนี้ให้ได้แล้วโลกนี้มันก็ไม่ได้อะไรรุนแรงอะไรมากมาย ขนาดนั้นที่พอที่ว่าจะปิดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไปขนาดนั้นทำให้ทุกอย่างมันนี่ <coughs> ในความคิดของคุณย่านะคะ แต่ความคิดของคนอื่นเป็นยังไงก็คือไม่ดราม่ากันนะคะคือความคิดใครคิดมันแต่ว่าคุณย่าคิดอย่างนี้ค่ะ คือเราไปตื่นตระหนกตื่นเป็นกระต่ายตื่นตูมไปมากกว่า ซึ่งมันไม่อะไรรุนแรงอะไรมากมายอะเปรียบเทียบกับการตายกับ ของโรคภัยอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือการ สถิติการตายมันไม่ได้อะไรมากมายไปกว่าโรคภัยอย่างอื่นเลยแล้วเราทำให้มันเป็นอะไรที่ยุ่งยากวุ่นวายต้องมาฉีดวัคซีนซึ่งวัคซีนก็ช่วยอะไรไม่ได้ถ้าวัคซีนช่วยได้ก็ไม่จำเป็นจะต้องปิดประเทศปิดแล้วปิดอีก ฉีดเข็ม1เข็ม2เข็ม3เข็ม4เข็ม5เข็ม6ตามมาอันนี้คือคุณย่ามองเห็นว่ามันเป็นการไอ้นี่ธุรกิจทางการยาทางการแพทย์ทางการนี่ ธุรกิจมันมีเงินเรื่องเข้ามีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ <coughs> มันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณย่าก็บ่นไปเรื่อยนะคะ คิดใครคิดมันนะคะ ความคิดคนเราแตกต่างกันได้ น่าเบื่อ ชีวิตมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ ยุ่งยากไปหมดแล้วตอนนี้ อยากจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ จะกลับบ้านก็กลับไม่ได้แล้ว ต้องโน่นนี่นั่น หลายอย่างหลายอัน สู้ๆกันไปนะคะลูก <coughs> ยุคนี้มันยุคไอ้นี่แล้ว ยุคล้างโลกแล้ว <coughs> คุณย่าถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ทำงานก่อน อีก ไม่กี่ชั่วโมงก็ได้กลับบ้านแล้ว <coughs>